รูปรัชกาลที่ห้า อยู่ในตั๋วสำคัญฉบับนี้เจ้าพนักงานพระคลังมหาสมบัติรับสัญญา จะให้เงินสดแก่ผู้ที่ถือมา อันนี้เป็นตั๋วแทนเงินสด ราคา แปดร้อยบาท แปดร้อยทิโคส ในนี้มีสามภาษา มีภาษาจีนด้วย อันนี้เป็นไม่ใช่ฉบับแท้ เป็นฉบับก๊อปปี้มา แล้วก็ขยายใหญ่ ฉบับจริงมันเล็กกว่านี้ แต่เป็นเอกสาร เป็นตั๋วสำคัญ เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า ออกแทน คือไม่ใช่เงินสด จึงเรียกคำว่าตั๋ว แต่ในสมัยนั้น จีนมีอิทธิพลและบทบาทสำคัญในสมัยรัชกาลที่ห้า เลยใช้คำว่าตั๋ว ซึ่งก็เป็นภาษาจีน ในนี้มีทั้งหมดสองฉบับ เอามาประกบกัน แต่ที่สำคัญก็คือประทับตราหลวงพ่อโอภาสี อันนี้ปั๊มตราไว้ จึงราคาที่เปิดอยู่คือ สามพันห้าร้อย แล้วก็ต่อลงมาว่าตกลงว่าจะอยู่ที่ราคาที่ผู้ขายพอใจจะขาย